วันนี้ค่ะเรามาเฉลยคลิปไวรัลที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้หลายๆคนก็สงสัยเฮ้ยทำได้ยังไงวะหนุ่มเดินบนน้ำค่ะได้ทั้งวิ่งได้ทั้งนั่งนะคะโซเชียลเพ่งกันจนตาแตกคุณผู้ชมค่ะดูร้ายต่อหลายรอบค่ะซูฮกวิชาท่านแกร่งกล้ายิ่งนักนึกว่าขี่ม้านิลมังกรโอ้โหอลังการงานสร้างคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปไวรัลชวนที่แบบฮาก็ไม่ฮานะจะอึ้งก็มันก็ยังไงยังไงอยู่เลยละคนสงสัยมากกว่านะคะในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีการแชร์กันต่อๆกันเยอะมากๆซึ่งหลังจากทาง Facebook ก็คือ Shimano Stella ได้มีการโพสต์เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 แต่ตอนนี้ยังคงเป็นที่ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตอยู่ณขณะนี้เหมือนกันนะคะเอางี้ไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะอย่างที่เราเห็นนะคะหลายๆคนแวบแรกก็อาจจะเฮ้ยอะไรอะทำยังไงอะรอบแรกไม่เข้าใจหรอกค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่หากมองแวบแรกนะคะจะเห็นได้ว่าหนุ่มในคลิปเนี่ยสามารถยืนได้วิ่งได้แล้วก็นั่งอยู่บนน้ำได้ซึ่งทางเพจค่ะก็ได้มีการโพสต์แคปชั่นเฉลยนะคะว่าวิชาท่านแกร่งกล้านัก อ้าวมองผิดไปเองหรือนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนี้ค่ะชาวเน็ตก็ได้มีการเข้ามาแซวเหมือนกันนะคะว่ามองแวบแรกปุ๊บโอ้โหนึกว่าขี่ม้านิลมังกรขี่ปลาโลมาเหมือนในหนังอะนะบางคนก็บอกว่าเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยอาการแบบเนี้ยมันคืออาการเดียวกับตอนที่คุณผู้ชมสังเกตไหมคะเวลารถติดไฟแดงอะเราก็คิดว่าเฮ้ยเราเหยียบเบรกดีแล้วนะ แต่พอคันอื่นเหมือนแบบคันอื่นเคลื่อนตัวปุ๊บเราคิดว่ารถเราเองเนี่ยไม่หยุดตัวเองเหยียบเบรกสุดแรงนึกว่ารถไหลคุณผู้ชมเคยเป็นอาการแบบนี้ไหมคะรถติดไฟแดงอยู่ดีเหมือนก้มเล่นอะไรนิดหน่อยแล้วรถข้างๆเนี่ยเขาเริ่มออกตัวแล้วเราคิดว่ารถเราไหลเปล่าจ้ะอาการมันเป็นแบบเดียวกันกับคลิปนี้เลยคุณผู้ชมค่ะบ้างก็บอกนะคะบอกว่าเนี่ยเกือบแล้วเกือบซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้แล้วอะไรจะเก่งขนาดนี้ในขณะที่บางคนชื่นชมไปถึงคนที่ถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะบอกว่ามุมกล้องของท่านเนี่ยจอมยุทธมากๆค่ะขอคารวะคุณผู้ชมค่ะทีนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของชาวเน็ตหลังจากได้มีการดูคลิปดังกล่าวไปแล้วนะคะส่วนใหญ่ต้องเพ่งดูหลายต่อหลายรอบดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะแรกๆก็แบบเฮ้ยงงอ่ะกว่าจะเก็ตได้ว่ามันคือภาพลวงตาคุณผู้ชมค่ะ มันเป็นมุมกล้องซึ่งคนถ่ายเนี่ยตั้งใจถ่ายให้เห็นเฉพาะส่วนของแม่น้ำทำให้เรามองว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยยืนอยู่กลางแม่น้ำแบบยืนเต้นเต้นระบำอะไรอยู่กลางแม่น้ำท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวแต่แท้จริงแล้วคุณผู้ชมคะหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยเขายืนอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆนะคุณผู้ชมสังเกตดีๆเขานั่งอยู่กับที่เลยค่ะมันก็เลยเหมือนว่านั่งอยู่บนน้ำตื้นยืนอยู่บนน้ำตื้นยืนทวนกระแสน้ำไหลผ่านอะไรทำนองนี้นะคะมันก็เลยกลายเป็นคลิปที่เป็นภาพลวงตาขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะจะเห็นว่าเขาเนี่ยนั่งอยู่กับที่เนี่ยเหมือนดิฉันเนี่ยนั่งอยู่กับที่เลยเพียงแต่ว่า มองเหมือนกับว่ายืนอยู่บนน้ำเดินบนน้ำได้เนี่ยประกอบกับมุมภาพคือลองสังเกตดีๆคือน้ำมันก็ไหลของมันปกติแต่คนเนี่ยนั่งอยู่กับที่นะคะเลยทำให้เหมือนว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจถ้าคุณผู้ชมยังไม่เก็ตจริงๆกลับไปดูคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งดีๆนะคะแล้วก็มาบอกกันว่าอ๋อมันเก็ตหรือยังลองไปดูค่ะและนี่คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม